นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีน้ำซับตลอดน้ำไหลทั้งปีนะครับ ไม่ขาดสายจึงตั้งหมู่บ้านชื่อว่าบ้านน้ำคำนั่นเองนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนี้คำขวัญบ้านน้ำคำนะครับ ดินดำน้ำชุ่มเน้นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมครับ มีคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งหมด 17 ท่านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ท่านประสิทธิ์สุขประเสริฐนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านภัทรวดีมีชู ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านสนิทหลาหมื่นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านหมู่ 5 ท่านสุพันธ์จันทสารนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินางวิลาพรดันดอกนะครับประธานอสมหมู่ 5 เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนการดำเนินการต่างๆนะครับ รวมทั้งกับคณะกรรมการอื่นๆ อีก 12 ท่านประโยชน์ส่วนรวม รู้รักสามัคคีพึงพอใจในกิจกรรมนำสู่ชุมชนแบบอย่างพอเพียงพึงพอใจครับผม
และการแสดงที่จะนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกับความสวยงามนะครับเป็นการแสดงที่มีชื่อว่า นาฏนครเตานะครับเป็นการแสดงจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์101นะครับผู้ควบคุมขบวนนั้นนะครับคุณสุทธิพงศ์กะนันตังนะครับผู้ฝึกสอนท่ารำนะครับนางสาวอรัญญามีพร ในส่วนของผู้จ่ายกับเซิงนะครับนายยุทธนาจันสุวรรณนายเกรียงไกรช่างแก้วนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการขับร้องเพลงหมอลำนะครับของเมืองทองธานีนะครับผู้ควบคุมกลองยาวนะครับนางสาวอาริยานาคเมฆสำหรับผลงานการแสดงนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศบุญบั้งไฟสุวรรณภูมิปี 2564 รางวัลชนะเลิศบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรปี 2565 ชนะเลิศบุญบั้งไฟอำเภอราศีสไลปี 2566 ชนะเลิศบุญบั้งไฟอำเภอโนนารายปี 2567 ชนะเลิศบุญบั้งไฟอำเภอรัตนบุรีปี 2567 และแชมป์ 7 สมัย บุญบั้งไฟอำเภอราศีสไลนะครับวันนี้ได้นำการแสดงในชุดนี้นะครับหน้าตานครเต่ามาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับซึ่งเป็นการสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับของพี่น้องชุมชนบ้านน้ำคำหมู่ 5 และ บุญบั้งไฟบ้าน
ผู้ถือป้ายนะครับบ้านน้ำคำหมู่ 5 นะครับนายจักรภพช่วยบุตรดานะครับนางสาวยาสุมินบุญเต็มพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนางสาวกุลธิดาพานิชนะครับนางสาวธิยาพรศรีโสดาพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนางสาวอาทิตยาแสนสุวรรณนางสาวกรณัฐนะครับพิญญา ผาแดงนางไอนะครับผาแดงนายเด็กชายธนพลอุ่นทรัพย์นะครับนางไอเด็กหญิงอินทิราพันธ์ศรีทโรนะครับรถบังไฟนะครับเด็กหญิงนัท นิชา ดอกจันไพรนะครับและก็เด็กหญิงนัทสุดาลีรัตน์นะครับธิดาช้างนางสาวกมลรัตน์เชื้ออินนะครับกระบวนผ่านไปด้านหน้าอยู่ตอนนี้นะครับ ขบวนรำเสริงนะครับจากบ้านน้ำคำหมู่ที่ 5 ครับ
เป็นขบวนที่ปรับรูปแบบของการแต่งกายการแสดงนะครับให้ดูทันสมัยร่วมสมัยขึ้น จากรูปแบบดั้งเดิมนะครับ
ละมา
ส่งท้ายผลงานนะครับจากท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุประเสริฐนะครั้บในปีนี้ท่านก็จะเกษียณอายุราชการผู้ใหญ่บ้านแล้ว
บัดนี ขอเด ชะไต่ฟ้าละอองธุลีพระบาทปกเก้าปกกระหม่อมน้อจอมขวัญ
อันเป็นท่านชื่อยังล่ะ นายป้ายนี่ไหม
ละปวงข้าขอพระพร ให้แม่พระองค์ได้ทรง
หลังหลอกมันเหรอเด้อ
เยิน ละปวงผู้คนได้แซ่ซองบารมีกะล้นเลือน เสียงขบวนคืนซึมขันย่อยองกองแผ่นดิน ละศิลปะไทยยังบ่สิ้นย้อนพระแม่เพิ่นทรงหนุน พระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุด บ่มีใด ละปวงข้าขอพรไทยผู้เป็นใหญ่อยู่เบื้องบน มาดลบันดาลประทานพร ให้พระองค์ เจริญยิ่ง
บัวท่านขอเสียงอยู่คือเกลียดเลี้ยวแท้นางรำ <laughs> เอาขอเสียงนางรำหน่อยจ้า มวนเด้มวนเด้
น้ำเต้าสาง พอได้โยกน้ำเสียงดนตรี
ยังบ่ท่านได้ขอเสียงยังบ่ท่านได้ขอเสียง
สามัคคีมาหอดแล้วเสียงแซวแซวสังเป็นมวนสิ่งเด็กส่วนพี่และน้องมาโย
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสขอเสียงเนี่ยครับ บ่แม่นไอ้ไม่ไทยเด้อนี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณร้านส้มตำคุณชินนะครับบ้านธาตุนะครับร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟกลองยาวประยุกต์นะครับ กับพี่น้องชุมชนบ้านน้ำคำหมู่ 5 นะครับ
เสนอครับเสนอครับ
ครับผม
ผู้บ่าวถือไปนี่บ่ใส่เสื้อนี่บ่แม่นหนังสิลอกหมดละตี
ไอ้ว่าเราใส่ครีมกันแดดบางอย่างดีวังหันแล้วบางอย่างขาวเด้
เอาครีมกันแดดมาทาให้น้องหน่อยสิ
ยังว่า
ลงแล้วละวา ผู้สาวบ้านเธอ
เป็นศิลปะการแสดงร่วมสมัยประยุกต์นะครับจากท่ารำนะครับให้ดูทันสมัยขึ้น เอา
คณะกอง
ไปใส่เจ้าสิไปใส่เดี๋ยวนี้ไปอยู่นั่นไหม
ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดหนึ่งครับคณะกองยาวขยับเข้ามาใกล้อีกนิดหนึ่งครับขยับเข้ามาหา นางรำอีกนิดหนึ่ง
นางรำที่อยู่ด้านหลังนะครับระวังรถสุยนะครับนางรำที่อยู่ด้านหลังเลยเลนผ่านนั้นไปเลนเส้นนั้นไปนะครับ เอานำประทานเด้อ
บอกเป็นอย่างสุยกับสุยแต่ด่างหนูดอกจ้า
<laughs>
บุญบังไฟลานบุญบังไฟลานคือวานใจ ไอ้หนุ่มบ้านไกลพอสาวแก้มอ่องตอง ตุปังเถิดตุปังเถิด
สจเพียงเดือนบอกว่าโอ้ยเพลงมวลเป็นตาลุกเต้นน้ำแต่น้อ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บอยครับที่เขาใส่แรงๆเนี่ยบอได้ยังได้เล่าฮอน เล่าฮอนเลยทรายให้เหมือนกับลมให้ลมมันถังนะให้ลมมันถัง
ว้าวคือเคยเนาะ
เออ อ่ะเราหอกดังๆนะเราหิวน้ำ หิวน้ำระวังสินะเจ้าบ่สังเกตบ่ เออ เออบาด
เฮ้ยเฮ้ย อันสงสัยผู้ใส่แว่นน้อยๆนั้นเราเป็นอย่าง
<laughs>
อันใส่แว่นน้อยๆนั้นเราเป็นอย่างละหอน
ขอบคุณท่านคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ท่านสุพันธ์จันทสาร ป้าถผู้ทรงครูโรดอีน้องมูเจ้านี่ผู้ทรงเพนว่ามือนี้ทรงหยังน้อมือนี้นี่ ทรงสิบ่หลอดบ่หอดบาดบ่น้อพี่กูนี่ ขอบคุณน้องๆนางรำนะครับ จ้าง500น้องทำซะ5,000เลย ขอบคุณโปรดิวเซอร์นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับสปอนเซอร์อีกหนึ่งท่านนะครับร้านส้มตำคุณชินเต้นเองเลยพูดอยู่หน้ากล้องพูด
มาเด้อพี่น้องมามวนมาก่อนย้อนใส่กล่องยาว
ท่านที่นั่งอยู่ใต้ร่มไม้เจ้าบ่มวนน้ำเขาที่จังเจ้านั่งซื่อๆ <laughs> เจ้านั่งซื่อๆเจ้าบ่มวนน้ำเขาบอกครับลุกขึ้นเต้นก็ได้เด้อ
ใหญ่บ่นาเราสิได้บ่ดีช่วยส่งเพลงสาวบังไฟลาน ใจคนดินสาวสุวรรณภูมิเรื่องลอยไออยากต่อยแม่นางคนไทยโปหัวใจของพาย บ้างไฟลาน ผู้ดอกเกแก้วผู้ดอกเกแก้วการโตการโต อายากละอยากจบลงอยากจบลงกับพนังกันเดหัวใจเรามาลงเสน่ห์หัวใจเรามาลงเสน่ห์อยากให้ฮักเท ด้วยการจากลา คือเห็นหน้าพระไอ้หน้าพญาป่าของเราเปล่าเปล่าเปล่าเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เออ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 
เพื่อนหอดข้าวบ่หักกันวันเกิดเป็นแก้วแค่ขอบอกเจ้าไปฝากหัวใจที่บังไฟลานสุวรรณภูมิบ้านนอกไอ้
พ่อผู้ใหญ่ประสิทธิ์พ่อผู้ใหญ่ประสิทธิ์อยู่ไหนครับท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุขประเสริฐครับ ปีนี้ก็เป็นปีส่งท้ายของท่านที่จะเกษียณอายุราชการผู้ใหญ่บ้านครับ สร้างผลงานสุดท้ายสร้างความประทับใจให้กับทีมงานบ้านน้ำคำหมู่ที่ 5 ครับ
น้องๆอย่าลืมนะครับยังมีอีกหนึ่งเวทีบริเวณลานวัดนะครับ
มีสองเวทีเปิดตัว
มีสองเวทีหย่อนซับไปหอดวันละสิบเต็นบ่ออกได้บาทนี่
อย่าลืมอาร์ตสติกเกอร์ด้วยนะครับ
อ้าวอันนี้ถ้าภาษาแอโรบิกเขาเรียกอะไรนะครับคูลดาวบอก
คูลดาวน์แล้วครับหรือว่าเป็นการ ผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ
เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับในท่าโบกไม้โบกมืออำลาสวยๆหวานๆนะครับจาก การแสดงหน้าตะนครเต่านะครับ ขอบคุณนินนครกลองยาวนะครับ เจมิงเจมิงเราเห็นแล้ว
เจมิ่งช่างซ่อมพัดลมในตำนานอยู่ไหนเอ่ย เจมิงแล้วหลอดทุกปีผมว่าเรากอกแต่ผู้อื่น
อันเล่าผู้แว่นน้อยๆเนี่ยเล่าแนมผ่าน แว่นไหม เราแนมผ่านแว่นบ่ฮึ
ป้าดผู้พงหนาเซเว่นหน่อยนี่
ยังวะ
เอวบางร่างน้อยผมก็นึกว่าสจเพียงเดือนนะเนี่ย
อุ้ย
<laughs> เปิดเอวสุดยอด
เราแอบสะออนอยู่ท่านสจเพียงเดือนแอบสะออนอยู่ นั่นเล่นกล้องด้วยนะ
สวดสวดให้นะครับ
ขอพระ นั่นเอา
เอาท่าบ่ โอ้ยเอาเดี๋ยวล่ะ ขันเอาท่าบ่ได้ ขันเอาท่าพี่บ่จัดเตรียมให้ก็บ่ได้ดอก เอาครับคุณพี่สจเพียงเดือนกันแล้วกัน
ขอกล่าวคำว่ ขอบคุณและสวัสดี
บ่ได้เตียนมาก เอาเดี๋ยวยืมเอาไปกับท่านนายกก่อนท่านสจบ่ได้เอาเตรียมมาท่านสจบ่ได้เอาเตรียมมา เดี๋ยวท่านสจยืมก่อน <laughs> โอ้ หุ่นสุดยอด พอแล้วเว้ย <laughs> ปาดพอแล้วมาดิมาดิเว้ย พอแล้ววะ <laughs> นี่ถ้ารวบเทียบกับท่านสจเพียงเดือนหุ่นเป๊ะเลยหุ่นเดียวกันเลย
ไปแล้วครับ
อันบายบา
bye bye ครับผม
ย
ขอบคุณนินนครกรองยาวนะครับขอบคุณคุณชินนะครับน้องอะตอมนะครับชินชินกฤษร้านส้มตำนะครับหน้าวัดโพสีธาตุ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมดีๆสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟเดือนหก
เจมิง
ขอบใจจ้าเจมิง
เจมิงเจมิง เจมิงเจมิงเจมิง ช่างซ่อมพัดลมในตำนานครับ
ขอบคุณนะน้อยสนมหลังคาเลยครับไป ยาวไปยาวไป พี่น้องเอ้ยนี่คือความมวลความสนุกความสนาน
เจมิงนะครับ โอ้ช่างซ่อมพัดลมในตำนานนะครับนี่ผมกับเบิ้งแต่โดนว่าผู้ใดใส่เสื้อแดง ไปหาคุณนายเจแต๋วเลย
ยาวไป
<laughs> เฮ้ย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 
อันนี้เป็นความสนุกสนานความบันเทิงม่วนซื่นโฮเซลของพี่น้องบ้านน้ำคำหมู่
อันนี้ยังเจอันนี้ยัง
5 อันนั้นเขาเห็นมีอย่างกิจกรรมกีฬาทางคอย
โอ
เอากีฬาเอาเขาบ่เขาเท้า
้
อันแล้วมันแกล้งสิถือเจ้าได้อันครีเอเตอร์นี่แม่ บัดนี้
เฮ้ย
ขอบคุณน้องเอมิก้าขอบคุณผู้ใหญ่บ้านสายย่อ
เอ อ เอ อ อยากไปโดนโอ้ยบ่มีความแม่นเลย
พี่หมอครับ
ครับ
พี่หมอเห็นผู้ที่ถือโทรโข่งอยู่ไหมครับเขาเป็นดาราท่านหนึ่งนะ
ใครเอ่ย
เขาคือเจ้าของแบรนด์ปลาทาปลาร้าเทยไทยนัวยืนหนึ่ง
เธอไทยยืนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อันอยู่หมู่ไหนนี่อยู่บ้านไหน
ปลาร้าแซ่บจากเมืองรัตนบุรีอภรณ์นี่จะบ่ได้หูดเลยตีนี่
บ่แล้ว
น้องเอมิก้าเขาไม่รู้จักแบรนด์ปลาร้าเอามาให้เขาหน่อย
เอามาแนะนำพี่หน่อยมาแนะนำหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
ได้ครับ
มาเลยค่ะ
<laughs>
ขออนุญาตด้วยนะคะทุกท่าน ขออนุญาตฝากน้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัวน้ำปลาร้าไทยๆนัวยืนหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
จ้าค่าโฆษณา 1,000 บาทจ้า
อุ้ย
<laughs>
อันนี้จะเป็นเจ้าของแบรนด์มาเองนะครับน้องเอมิก้านะครับผู้ใหญ่บ้านนะครั้บ
โอ สุดยอดสุดยอดสุดยอดน้องเอเมก้าอยู่ไหน
น้องเอมิก้าอยู่เรือนจำคลองเปรมจ้า
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
โอ้ย
เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ครับ
อันนี้
แมน